ไปที่สายต่อไปครับจากมหาสารคามนะครับ คุณเรียบอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับ บอกว่านั่งรถแอร์แล้วมีอาการเท้ามือเย็น มีอาการตัวร้อนแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับ สวัสดีครับ คุณเรียบครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณหมอ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาการยังไงครับเชิญเลยครับ
ค่ะมัน นั่งรถไกลไม่ได้ไหมคะอยากไปไหนเขาก็ไปไม่ได้ เกินยี่สิบกิโลไปแล้ว มัน ก็นั่งไปนานๆ มันจะเหงื่อออกแอร์เย็นเท่าไหร่ก็เหงื่อออก แล้วก็ได้กลิ่นอะไรบนรถอีก ไม่ได้เลย
แล้วแล้วมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
อากาศร้อนๆ
มีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
อ่ะก็ไม่มีค่ะมีแก้เป็นปวดขาปวด นี่แหละค่ะปวด
ความดันไม่มีเบาหวานไม่มีนะโรคหัวใจไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มี ไปตรวจแล้ว
แล้วเราได้ออกกำลังกายบ้างเปล่าเนี่ยออกกำลังกายบ้างไหมแต่ละวันเนี่ย
ออกอยู่ค่ะออกอยู่มันมึนชานี่นะคะตามขาตามอันนี้ก็มึนเวลาเป็นมันเป็นจะ
ทำทำยังไงบ้างครับ
พวกปวดขาปวดกระดูกทับเส้นนี่แหละค่ะแต่ก็เดินได้อยู่
เออแล้วเออเออออกออกกำลังกายหรือเปล่าวันๆนะเดินกี่ช่วงกี่ก้าวเนี่ยเดินกี่นาที
ออกอยู่แล้วค่ะเดินไปสวนหลังบ้านเนอะทำ ปลูกผักสวนครัว เดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ
เออ
แล้วทำแต่งานบ้าน
มันไม่ใช่ออกกำลังกายมันทำงานบ้านไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ออกกำลังกายออกกำลังกายแปลว่าทำติดต่อกันจนเหงื่อออกครึ่งชั่วโมงแปลว่าออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
เช่นขี่จักรยานติดต่อครึ่งชั่วโมงหรือเดินติดต่อกันครึ่งชั่วโมงเราไม่หยุด
ค่ะ ก็ก็ทำทำอยู่แต่กับที่นี่แหละค่ะยืดเส้นยืด
อ่าอย่างนี้ไม่
ขี่จักรยานเคยขี่อยู่ค่ะแต่พอเป็น
มันไม่ได้ทำติดต่อกันดิ
อ่าไปหาหมอมันปวดก็บอกว่ากระดูกทับเส้นกระดูกเสื่อมเข่าเสื่อมไป
โอเคเอาเอางี้เอางี้
ขี่ปั่นอยู่พักพักนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่คุณพูดเดี๋ยวฟังผมก่อนสิ่งที่คุณพูดไม่ใช่ออกกำลังกายนะ
ก็หยุด
มันเป็นการทำงานไปเรื่อยๆมันไม่เกิดเขาเรียกว่าไม่มีสาร สารเอนโดฟินหลั่งถ้าไม่ถึงสามสิบนาทีอย่างติดต่อกันอย่างต่อเนื่องไม่เหงื่อไม่ออกในสามสิบนาทีเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่การออกกำลังกายมันเป็นการเคลื่อนไหวเฉยๆ ก็ต้องให้คุณทำให้ได้ครึ่งชั่วโมง อย่างการขี่จักรยานอยู่กับที่ไปซื้อมาสักตัวหนึ่งอย่างผมเนี่ย ผมปวดหลังผมก็ ยังขี่อยู่ทุกวันเนี่ย แต่ผมก็หาที่รัด มาใส่ด้วย เอาไม่เป็นไรเรื่องออกกำลังกายถ้าคุณยังทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆว่าให้หายปวดก่อน เออเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องที่จะเดินทางไปไหนมาไหน
ค่ะ
ไกลๆก็ต้อง ต้องอย่า
ค่ะ
อย่าไปนั่งอะไรอยู่กับที่นานๆเกิน สี่สิบห้านาทีนะต้องเปลี่ยนอิริยาบถ อย่างนั่งรถทัวร์รถบัสมันก็ต้องเกินชั่วโมงเราก็อย่าไปแล้วนะเราอายุเยอะแล้วไม่ต้องไป เที่ยวเที่ยวแถวแถวบ้านเนี่ย
ก็เคยเป็นนะคะอายุตั้งแต่อายุน้อยๆมันก็เป็นอยู่แต่ไม่มีนี่มันเป็นเยอะเนี่ยอายุมากขึ้นก็เป็น
ฮะ อ่าก็เรานั่งนานๆเนี่ย
เยอะไปไหนไม่ค่อยได้ไปหรอกเดินทางไกลไม่ค่อยได้ไปเพราะกลัว
เออ อย่าไปนั่งหรือยืนหรือเดินหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย ในท่าเดิมเกินสี่สิบห้านาที เพราะเราอายุเยอะแล้ว เส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่ที่ขาเนี่ยมันครึ่งหนึ่ง ของทั้งร่างกายเรา แล้วถ้านั่งห้อยขาอยู่อย่างนั้นนะมันไม่ชาได้ไงน้ำเลือดก็ขึ้นมาไม่ได้ มันไม่ได้เดินไม่ได้แกว่งขาแกว่ง เอ่ออะไรเลยเนี่ยมันก็เลือดมันก็ไม่ขึ้นมามันก็ ค้างอยู่ตรงขานั่นแหละพอขึ้นมาไม่ได้มันก็ชามันก็ มันก็ขาดสารอาหารนะเซลล์ต่างๆนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องนั่งนานนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปไหนไกลๆรถบัสรถเปิดอะนะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็
ขี่ส่วนรถส่วนตัวไปก็เป็น
ฮะ
นั่งส่วนรถส่วนตัวไปก็เป็นแหละนะถ้านั่งนั้นไปไกล
ก็เพราะว่า เรานั่งเรานั่งเกินหนึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่แล้วมันมาหมดทุกอย่างนะ
เอา
รวมถึงนั่งอยู่กับที่เก้าอี้นานๆนอนอยู่กับที่ นั่งนานๆยืนนานๆในท่าเดิมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงต้องเปลี่ยนจากเดินเป็นนั่ง
เวลาจะเป็นเวลาจะเป็นนี่มัน ตัวมือเท้านี่จะเย็นเหงื่อจะออกซึม
อ่านั่นแหละนั่นแหละเอางี้เพราะ
ออกหายใจไม่ออกต้องได้เจาะได้ลงเข้าห้องน้ำบางทีก็อ้วกทั้งทั้งถ่ายทั้งอ้วก
เออเพราะ เออนั่น
แต่ไม่เวียน
เอาละก็โดยสรุปอย่างนี้อย่างแนะแนะนำว่า
หัวนะคะ
ถ้าคุณไม่มีโรคประจำตัวความดันเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยควรหาทางออกกำลังกายยืดเหยียดวันเว้นวันสามสิบนาที อาจจะขี่จักรยานอยู่กับที่หรือเดินแกว่งแขนแกว่งขาต่อกันเป็นครึ่งชั่วโมงนะแล้วอย่าอยู่ในท่าไหนเดินนานๆเกิน สี่สิบห้านาที ถ้านั่งสี่สิบห้านาทีก็ต้องลุกขึ้นยืนถึงเดิน ถ้าเดินเกินสี่สิบห้านาทีก็ต้องมานั่งนะ อ่านั่งอ่าทำเปลี่ยนอิริยาบถนะแล้วอาการต่างๆดีขึ้นแล้วไปซื้อวิตามิน
ค่ะ
บี มากินหน่อย บี รวมนะ กินข้าวกล้องนะอ่ากินข้าวกล้อง
อืมค่ะค่ะ
กินไข่แดงกินไข่ต้ม วันละสองฟองอย่างน้อยนะจะได้วิตามินบีมาช่วยหน่อยแมกนีเซียมซิงค์
ค่ะ
ไออาการชาทั้งหลายมันอาจจะขาดสารเหล่านี้ก็ได้นะ
อืม
อ่าไข่แดงไข่ต้มวันละสองฟองให้ได้นะข้าวกล้อง
ค่ะ
แล้วถ้ามีเงินมีโอกาสซื้อวิตามิน บี ไปหามากินนะไปขอโรงพยาบาลมาซะ บีรวมนะ
เป็นดีรวมเหรอคะ
ครับใช่ครับนะโอเค
ค่ะ
อ่าขอขอให้โชคดี
ครับ
สวัสดีนะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
นะครับสวัสดีครับคุณเรียบครับ